อ่ะโอเค มารีวิวใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้กางกับผม แต่ว่าจะแบบเช็คเองนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยเช็คนะฮะว่าชื่อเปลี่ยนได้ไหมอันนี้คือของลูกค้านะชื่อเปลี่ยนได้ไหมถ้าเกิดติดอย่างนี้ปุ๊บอ่ะคุณก็ดูซิว่าเอ้ยมันไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะก็พิจารณาเองว่าจะคืนหรือว่าจะซื้อต่อไป นะครับ แล้วก็มาเช็คว่าเอ้ยติด IG ไหม แล้วก็มาเช็คว่าเอ้ยเมล pass เปลี่ยนได้ไหมมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง วันเดือนปีเกิดเปลี่ยนได้เปล่านะฮะ เช็คเอานะ ต่อไปที่สำคัญเลยนะฮะมาเช็คตรงเรื่องของรหัสรักษาความปลอดภัยเปลี่ยน pass นี่ไม่เท่าไหร่สิ่งสำคัญคือตรงนี้ฮะ สมมติว่าคุณจะซื้อนะฮะอ่ะคุณก็ดูตรงนี้ก่อนก่อนอื่นเลยอย่างแรกนะฮะคุณเข้าไปตรงนี้ฮะวิธีอื่นๆเพิ่มเติมดูวิธีการเข้าสู่ระบบอย่างปลอดภัยแม้คุณจะไม่สามารถใช้วิธีอื่นได้ตรงนี้คุณกดเข้าไปมีรหัสกู้คืนคุณกดเข้าไป อย่าลืมนะฮะให้กดรับรหัสใหม่เพื่อรีเลขไว้รีเลขไว้เพราะว่าคนขายบางคนที่เป็นมิจฉาชีพเขาจะใช้เลขนี้ในการล็อกอินอะไรเงี้ยพยายามรีเลขใหม่รีเลขใหม่ <laughs> รีเลขใหม่เขาเรียกว่ารีเลขรู้จักว่า เออรีแม่งเลยรีไปสัก10 รอบก็ได้อะอย่าให้เลขเหมือนเดิมอย่าให้มันเดาได้อะเสร็จแล้วยังไงต่อสมมติว่าคุณจะซื้อจริงๆคุณก็ปิดแอปไปเลยก็ได้หรือว่าคุณจะเปิดแอปแล้วก็เปลี่ยนตัวแอปใหม่เป็นแอปของเครื่องคุณเป็นผมผมปิดเลยช่างแม่งปิดแม่งเลยสัตว์ นี่ฮะปิดแอปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันก็จะเด้งออกปุ๊บเด้งออกแล้วไงต่อ มันก็จะไม่มีแอป แอปยืนยันตัวตนเนี่ยปุ๊บไม่มีแอปละ ถ้าคุณอยากได้คุณก็ไปติดตั้งใหม่แค่นั้นเอง ต่อไป SMS ถ้าเกิดไอ้เฟซนี้ผูกเบอร์มันก็จะมี SMS ให้ถูกไหม คีย์รักษาความปลอดภัยเช็คดิว่าเขาได้แบบสร้างคีย์ไหมไม่ได้สร้างโอเค back กลับได้แค่นี้ก็จบละ ทีนี้ก็เข้าได้ผ่าน pass อย่างเดียว แต่ว่าอาจจะต้องมีการแบบยืนยันตัวตนบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมงงไหมฮะไม่งงเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวถามคนซื้อก่อนว่าจะซื้อป่ะ จะซื้อไหม ไม่มีอะความเสี่ยงอย่างเดียวก็คือก็ เรื่องของไอ้เรื่องยืนยันตัวตนเมื่อกี้นะที่บอกไปอะเนี่ย ความเสี่ยงตรงเนี้ย สมมติว่า
แล้วพี่
ไม่ยังไม่ติดมันแค่เรียกว่าไงมันไม่แค่แบบว่ายังไม่ยืนยันตัวตนเป็นสีเขียวไง เออแบบว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมันเกิดแบบว่าเอ้ยคุณไปสแปมมาหรือคุณไปแบบว่าเรียกว่าไงคุณไปแบบว่าทำให้บัญชีโดนระงับอ่ะมีทั้งหมด8ข้อผมปักหมุดไว้ในกลุ่มเฟซแล้ว ปักหมุดไว้ให้แล้ว สมมติว่าคุณไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เฟซมาบอกว่าเฮ้ยคุณมันอาจจะเป็นบอทคุณอาจจะเป็นสแปมอะไรเงี้ยมันจะระงับบัญชีคุณพอมันระงับบัญชีคุณปุ๊บสิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะขอบัตรประชาชนคุณ นั่นแหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นเพราะงั้นถ้าคุณเอาเฟซไปแล้วคุณอย่าเอาไปทำอะไรที่มันเกิดความเสี่ยงที่จะเป็นสแปม นะครับ เอางงป่ะความเสี่ยงที่เป็นสแปมเป็นไงไปนั่งดูเอาในกลุ่มผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับอ่ะโอเคคลิปคร่าวๆประมาณนี้ใครงงใส่ไงก็ถามได้ผมก็จะกางไอ้กางเฟซต่อไป ปิดคลิป
ค่ะ